สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ อ่านี่ก็ ทำสวนส่งงานนะฮะหลัง หลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังสุดท้ายแล้วของเดือน อ่า เดือนที่แล้วนะ เป็นไรมีนาหรือเปล่า วันนี้ก็เมษาแล้วหวยออก ไม่รู้ออกอะไรไม่ได้ซื้อนะ อ่าเมื่อคืนดู อ่าบอสโจนั่งเครื่องบินได้เลขมาแต่ลืมไป ลืมจดเอาไว้ว่าจะซื้อหน่อย เลขของฮอนะ กะจะซื้อซะหน่อย บอสโจเขาไปอะไรยกช่อฟ้าที่ไหนไม่รู้เขานั่งเครื่องบินไป บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะนะ แต่ก็เห็นอยู่นะเขาบอกว่าเลขอะไรนะมีมีสี่มีห้าหรือเปล่าเนี่ยนะ อ่ามาดู เครื่องเป่านะ นานแล้วไม่ได้ถ่ายเครื่องเป่า เครื่องเป่าตัวแรงตอนนี้ผมซื้อมาใหม่นะ อ่าไม่ใช่ซื้อใหม่หรอกน้องชายเขาไม่ได้ใช้แล้วก็เลยขายให้ ก็เลยเอามาใช้นะ อีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ไปซ่อมเลยตัวเก่าผมใช้ไปสามปีแล้วตัวนั้น อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะ แต่ปลายเขาไม่ไม่บีบให้แบนนะรุ่นนี้จะเป็นกลมนะ แต่รอบไม่จัดเหมือนตัวของผมตัวเก่าของผมนะ แต่นั้นรอบจัดกว่า มา เหนือลม <laughs> นี่ก็ไม่ค่อยถ่ายคลิปตัดหญ้าให้ดูนะฮะ แต่ก็เพิ่งลงไปคลิปหนึ่งอะตัดหญ้า อืมไม่ย้อนแสงดิ ตัวนี้จะแรงน้อยกว่า อีกตัวหนึ่งของผมนะ แต่ต้องเอาไปซ่อมไว้กัน อันนี้เป็นเครื่องของจีนนะฮะ เอาอัดเข้าไปเลยเดี๋ยวจะได้เก็บเห็ด เห็ดจะได้ออกนะ ในผมก็ไปไปรดน้ำอีหลัง หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอะนะ สี่หลังตอนนั้นต้องรดน้ำนะไม่มีระบบน้ำนะ ช่วงนี้ต้องไปรดทุกวันนะแดดแรงนะ ถ้าวันเข้มข้ามวันละหญ้าจะจะแห้งเลย ต้องไปรดทุกวันเลยนะ ช่วงนี้ ถ้าหลังไหนไม่มีระบบน้ำต้องรดน้ำแล้วฮะลากสายยางรดน้ำนะ เนี่ย คนเป่าเป็นก็จะเป่าอย่างนี้นะ เอาอ้อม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 ให้มันเป็นกองอยู่นะ คนกวาดจะได้ง่ายนะฮะ นี่ผมมาอยู่ บนแสงนะ ถ่ายมาจากนู้นมันจะย้อนแสงนะนี่ ตะวันเนี่ย จะแยงตาละต่ำลงมาแล้วด้านทิศตะวันตกนะ ต้องมายืนถ่าย ตามแสงนะฮะ ถ้าเป็นกองอย่างนั้นนะ คนกวาดก็รอกวาดอยู่ บางคนเป่าไม่เป็นไม่เป็นกองนะฮะ อันนี้ใบจะเป็นใบ หูกระจงนะฮะ หรือที่เขาเรียกกันมงคลหน่อยก็เรียกแผ่บารมี <laughs> เพราะเขาจะแผ่ใหญ่กิ่งก้านสาขาจะแผ่เลยนะ ตัวต้นกันเนี้ยแต่ ใบร่วงเสร็จก็ดอกร่วง พอดอกร่วงเสร็จ ก็ลูกร่วงแล้วก็ใบร่วงสลับกันทั้งปีนะฮะ ใครปลูกไว้ใกล้บ้านนะเป็นร่มดีไหมก็ดีอ่ะแต่สกปรกฮะ ร่วงทั้งปี ใบใบร่วงเสร็จก็ดอกร่วงแล้วก็ลูกร่วงแล้วก็ใบร่วง เปลี่ยนกันไปเรื่อยนะ โอเคอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่อง เขาครับ สวัสดีครับ